กัน เอาโฟมา เอาโฟไม่ต้องเอาแรงนะ ไม่ต้องเอาแรงมากเลยนะเดี๋ยวมันหัก อย่าเอาแรงมากนะ ฉันต้อง คำอะไรสักเย็นเลยอุ้ยถอนเท้าก่อนอุ้ย เต้นละฉันต้อง คำอะไรสักอย่างแล้ว ตอนนี้มันไม่แอบเมียใหม่แล้วฉันทำไง ฉัน ไม่แค่ละอาป่ะอยากให้เธอได้กิน แกงเธอจะเป็นแต่มันสีแค่ละ ลา ลา ลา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 เดี๋ยวเป็นขาเข้าจอตอนตัวน้อยน้อยหน้าตาเข้าคอมาคนเลี้ยงก็มากันแต่เช้าผู้งังงังก็จะเรียนทูท่า ผู้กันชาลงก็มีน้ำใจ เอาแครอทมาให้เมื่อ โอ้จริงจังทุกควันที่เจอ อันเทียนเธอน่ารักจริงๆเพราะไม่แค่ละมาป่ะ อยากให้เธอได้กินแก้วอันเธอจะเต้น เต้นมาเตะแค่ละ ลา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  ลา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  ถ่ายไปอย่างเงี้ยแหละ ลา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  เต้นกับจ๋า นี่ไม่เนี่ย